สวยมาก นะ ดอกแปะกว้างบ้านสติ๊กเอิญค่ะ บ้านพี่น้องเอิญดอกหยังนี่เอาไปต้มซุป ใส่เห็ดกระด้างใส่กบใส่ปลาอุ้ยแซ่บขนาดเด้อจ้ะ ปีละเทื่อเด้อเพิ่นออกดอกให้กิน นี่ลักษณะดอกเพิ่นจ้ะ ใบ เป็นเครือเป็นเถานี่นี่นี่ เห็นบ่ พาพี่น้องมาเก็บดอกไม้กินได้ เอาไปซุปพี่น้องจ้าบ้านพี่น้องเอิ้นดอกหยัง กินเป็นคือกันอยู่บ่จ้าคอมเมนต์มาบอกกันเด้อ นี่นี่นี่ถึงฤดู เก็บดอก บ้านสติ๊กเอิ้นสวยมาก นะ ดอกแปลกกว้างบ้านสติ๊กเอิ้นค่ะ บ้านพี่น้องเอิ้นดอกหยังนี่เอาไปต้มซุป ใส่เห็ดกระด้างใส่กบใส่ปลาอุ้ยแซ่บขนาดเด้อจ้ะ ปีละเทื่อเด้อเพิ่นออกดอกให้กิน นี่ลักษณะดอกเพิ่นจ้ะ ใบ เป็นเครือเป็นเถานี่นี่นี่ เห็นบ่ ฤดูนี่ถ้าตรงไหนมีเพิ่นสีดอกเหลืองแบบนี้เลยตามข้างทางเนาะบ่าวเคนเนาะ
ไม่เห็น ตามข้างทาง
สวยมาก ดูนะ
ว้าว
เออนี่กำลังออกดอกเลย ฤดูนี่แหละได้กินค่ะ เดือนเก้าเดือนสิบนี่ เลื่อยขึ้นตามต้นไม้พูพี่น้องเห็นบอกเหลืองๆงามมีหลีได้
เงินปึ๊บ
งามแล้วก็กินได้พร้อม บอกเคนสาวติ๊กพาพี่น้องเก็บคู่ปีเนาะ
ไม่เห็น
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคู่ปีดอกอันนี้ค่ะ เก็บเอาไปแช่ตู้ไว้นี่เด้อ่ะเดี๋ยวสติ๊กเก็บซอยบอกเคนก่อนซอยกันเก็บเรียบร้อยแล้วจ้า
งามขนาด ชอบบักไง
สวยงามมาก แต่ว่าเอาไปรูดก้านออกแล้วก็เอาไปต้มนี่มันก็สิ ยุบลงจังน้อยพอดี พอดีกินจ้ะถ้าได้ ได้หลายเราก็เก็บแช่ตู้ไว้เพราะว่า
ใช่
หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว
ดอกแปะกว้าง
ออกดอกให้เราได้กินเนาะ
คล้ายๆ ดอกสโหนมันทำบ่แม่นเด้อ
โมเมนเด้อ
พี่น้องจะบอกคนว่าดอกสโหนมันบ่แม่น
สติ๊กเคยถ่ายแต่ละปีเอกฉันท์ดอกสโหน
มันเป็นเครือ
อะไรมาดอกสโหนก่อน
มันไม่ได้เป็นต้นมันมันเป็นเป็นเถาเป็นเครือไป
เออ เด็กใบมันก็ได้
ไปถึงแล้วป่ะ
ยังข้างบนก็ยังแต่ว่าหาพอละดอกน้อยๆก็ยัง
ไม่เป็นไร
มือใหม่ค่อยมาเก็บอีกหรือหมู่ผ่านมาผ่านไปหมู่ก็ได้เก็บกินอีกเนาะ เอาผู้เดียวเบิดบ่แม่นได้ปันหมู่กินแน่
อ๋อ
ไป
มีกันหลายด้วยนี่
แม่นจ้ะ
ซุปเพื่อเครื่องเพื่ออย่าง
เห็ดกระด้างใส่กบใส่ปลาคือว่าหั่นแหละไปเดี๋ยวสติ๊กสิพาไปทำเมนูจ้า ว่าเอ็ดกินแบบใดเนาะ
อืม
หลายพื้นที่อาจจะบ่เคยกินหรือบ่จักด้วยซ้ำเนาะ
อาจจะบ่มีด้วยซ้ำ
แม่น มันอาจจะสูญพันธุ์เพิ่นว่าผักโบราณได้นี่
แปลกกว่า
กลับมาถึงบ้านแล้วเราก็เอามาต้มพี่น้องจ้าแบ่งไว้ครึ่งต่อครึ่งเด้อจ้ะสติ๊กแบ่งแช่ฟิตไว้บัดยามฤดูมันบ่มีเราอยากเราจะได้เอามาทำกินจ้ะ ต้มเรียบร้อยเลย ก่อนหน้า สติ๊กก็ต้มกบไว้นำจ้ะสติ๊กอีกซุปใส่กบนี่ นี่สองตัวเลยเอาให้นัวๆไปเลยนี่ กบเริ่มเปื่อยเลย ต้มแล้วก็ต้มอีกต้มกับกบอีกรอบนึง เสียดายบ่มีเห็ดกระด้างพี่น้องจ๋าว่าซั่นไอ้ซุปใส่เห็ดกระด้างนี่แซ่บแซ่บเลยนี่
อือฮึ
ในตลาดขายเกลื่อนเลยตอนนี้เพราะว่าฤดูเพิ่นเนาะ
อืม
ฤดูต้องได้กิน
ถ้าเขาบ่ได้ไป
ผักโบราณนี่หลายพื้นที่บ่บ่มีเลยได้นี่หรืออาจจะบ่รู้ว่ากินได้
อืม
หรืออาจจะบ่มีให้กินเลย อ่ะต้มอีกประมาณสักสิบนาทีแล้วค่อยเอามาซุปจ้า ได้เวลาซุปแล้วสติ๊กจะเอาแต่ขาด้วยจากกบ อีกครึ่งตัวไว้ไปตำป่น มือล่างแล้วแหละพี่น้องขออนุญาตเด้อทำกินเอง แกะเอาแต่เนื้อจ้ะ นี่ เนื้อกบ มันนัวใส่กบใส่ปลาได้เบิดปลาทูก็ได้เด้อจ้ะแต่บังเอิญบ้านเรากบเยอะปลาเยอะ เราก็บ่ต้องไปซื้อปลาทูปลาทู ตำแบบนี้ ตำกบแหลกแล้ว เอาดอกแฝบ กวางลงไป ตำอีกรอบ ตำละเอียดละมาปรุงจ้า พริกขั่ว ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลาร้า ตำส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบจ้า ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้าย ใส่ต้นหอมผักชีใบเลื่อย กับผสมกันอีกรอบจ้ะให้ต้นหอมมัน เข้าไปในเนื้อ ซุปของเรา หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เด้อจ้ะเอ้ มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้า ซุปดอกแปบกวาง ป่นกบ ปลาแดดเดียวทอด ผักของเฮามีแตงจ้ะมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อข้าวเช้านำกันเด้อจ้า แซ่บบ่บ่าวเคน
ครับ
อ่ะคุยให้พี่น้องเบิ่งด้วยนี่ นี่จ้ะ รสชาติออก
อืม มัน มันนัวนัว แซ่บ
บ้านพี่น้องเคยกินอยู่บ่จ้ามีอยู่บ่
มันมีรสชาติ
เอาจริง เอาจริงๆมันก็แทบจะเป็นใช้คำว่าผักโบราณเลยได้เนาะ
ใช่
หลายพื้นที่อาจจะหากินบ่ได้เลยก็มี
มันแม่นดอกสโหน่เด้อบอกเลยดี
<laughs> รอบสองว่าเคนย้ำบอกว่าแม่นดอกสโหนเพราะว่าเขาเคยถ่ายลงพี่น้องคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เนาะ
อ๋อมันเคยมีอยู่อืม ดอกสโหน่ดอกสโหน่มันแม่น มันเป็นเครือใช่ดอกแฝก
ดอกแปบ มันเป็นดอกแปบอีกสายพันธุ์หนึ่ง ถึงปกติดอกแปบมันจะเป็นสีขาวเนาะ
ใช่
ดอกฟักใหญ่ๆนั่นนะบอกเคนแต่อันนี้ค่ะมันบ่แม่น
ดอกไม้สีเหลือง
แม่น
แซ่บนะ เอามาป่นแบบนี้
เอามาซุป
เอามาซุป
เออ
ใส่กบใส่ปลา
กบที่เหลือจากใส่ซุปสติ๊กก็เอาไปป่นจ้ะทอดปลา
มัน อืม
อืม
มันเชื่อว่า แซ่บใส่ ก็ใส่ใบเอ้ย เห็ดอีก
แต่ถ้ามีเห็ดมันก็จะแซ่บอีกแบบได้บอกเคนเออมันจะมีความรู้สึกแบบมันบ่มีรสชาติดอกเห็ดกระด้างนะแต่มันสิเออมันสินึบๆแม่นจ้ะ
มัน นึบนึบ แต่อันนี้มันมันเลยแหละ มันแซ่บเลยแหละ อืม
กินข้าวเช้าแล้วก็สิไปเอ็ดเวียกต่อจ้ะมื้อนี้กะเหมือนเดิมพุ่นละตัดยังบ่แล้วจ้ะ
ยังอีกหลาย
ตัดหญ้ารอบวงโคนสวนปาล์ม เอ็ดเวียกต่อ ตอนเช้าก็หาอยู่หากินเอ็ดอยู่เอ็ดกินซะก่อน แล้วก็ไปเอ็ดเวียกตอนแลงก็หาอีกเมนูวนเวียนไปแบบนี้เลยเนาะบอกเคนเนาะ
มัน
เอาสลัดสติ๊กกับสิขวโตไปกินข้าวแล้วก็สิไปเอ็ดเวียกต่อคลิปนี้ก็ลาพี่น้องสำนี้เลยเนาะบอกเคนเนาะ
ครับผมพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แมวได้กินปลาทอดด้วยนี่
<laughs>